The Wolf Spider หรือแมงมุมหมาป่าเป็นหนึ่งในนักล่าที่น่าสนใจที่สุดของตระกูลแมงมุม พวกมันเร็วตาดีและดูแลลูกเก่ง และมีบทบาทสำคัญในระบบนิเวศทั่วโลก นักล่าที่ใช้ขาไม่ใช้ใย แมงมุมหมาป่าไม่สร้างใยเพื่อดักเหยื่อ แต่ใช้ความว่องไวไล่ล่าเหยื่อบนพื้นดิน คล้ายกับหมาป่าที่เป็นที่มาของชื่อพวกมัน พบได้ในป่าทุ่งหญ้าทะเลทรายและแม้แต่ในเมือง ลักษณะของแมงมุมหมาป่า ตา แมงมุมหมาป่าอยู่ในตระกูลไลคไซดี มีขนาดตัวตั้งแต่ 0.25 ถึง 1.5 นิ้ว 0.64 ถึง 3.81 เซนติเมตร ขึ้นอยู่กับสายพันธุ์ พวกมันมีตัวสีน้ำตาลเข้มขนเยอะขายาวและเคลื่อนที่เร็ว ตาของแมงมุมหมาป่ามี 8 ดวงเรียงเป็น 3 แถว ตากลาง 2 ดวงใหญ่ ตาด้านล่าง 4 ดวงเล็ก และตาด้านบน 2 ดวงขนาดกลาง การจัดเรียงตาแบบนี้ช่วยให้พวกมันมองเห็นได้ดีมาก ลายบนท้องช่วยให้พรางตัวกับสภาพแวดล้อม แล้วแมงมุมหมาป่ามีพิษไหม ป้ายเตือน คำตอบคือแมงมุมหมาป่ามีพิษ แต่ไม่อันตรายต่อคนหากถูกกัด อาจมีอาการเจ็บเล็กน้อย แต่ไม่เป็นอันตรายร้ายแรงหากเจอแมงมุมหมาป่า ไม่ต้องตกใจแค่ไล่ออกไปหรือล่อให้มันออกไปข้างนอกก็พอ สายพันธุ์ที่หลากหลาย ใยแมงมุม มีแมงมุมหมาป่ามากกว่า 2,000 สายพันธุ์ทั่วโลก ในสหรัฐมีสายพันธุ์ที่พบได้บ่อย เช่น Hogna carolinensis ซึ่งตัวใหญ่และ Rabidos rabida ที่มีลายแถบเด่นชัด แมงมุมหมาป่าในเขตร้อนมักมีสีสันสดใส ส่วนในเขตหนาวจะมีสีเข้มและใช้การพรางตัว สายพันธุ์ที่อยู่ในทะเลทรายมักมีสีคล้ายทราย เพื่อกลมกลืนกับสิ่งแวดล้อม แมงมุมหมาป่า นักล่าผู้โดดเดี่ยว ใบหน้าหมาป่า แมงมุมหมาป่าใช้ชีวิตลำพังยกเว้น ช่วงผสมพันธุ์หรือตอนดูแลลูก ตัวเมียจะห่อไข่ในถุงไหมและพกติดตัวไว้ใต้ท้อง เมื่อลูกฟักออกมา พวกมันจะเกาะอยู่บนหลังแม่จนกว่าจะพร้อมใช้ชีวิตเอง ซึ่งเป็นพฤติกรรมการดูแลลูกที่หายากในกลุ่มแมงมุม วงจรชีวิต นาฬิกา แมงมุมหมาป่าตัวเมียวางไข่ในถุงไหม และดูแลจนกว่าลูกจะโตพอจะแยกออกไปเอง ตัวผู้มีอายุประมาณ 1-2 ปี ส่วนตัวเมียอาจมีอายุหลายปี หากอยู่ในสภาพแวดล้อมที่เหมาะสม แมงมุมหมาป่ากินอะไร การจัดแต่งสถานที่ แมงมุมหมาป่าเป็นนักล่าที่กินแมลง เช่นจิ้งหรีดด้วงตั๊กแตน และบางครั้งก็กินแมงมุมตัวอื่น พวกมันไม่สร้างใยแต่ใช้ความเร็ว และขากรรไกรที่แข็งแรงจับเหยื่อ ช่วยควบคุมประชากรแมลงในระบบนิเวศ สภาพแวดล้อมที่อยู่ได้ สมุนไพร แมงมุมหมาป่าปรับตัวได้ดีอาศัยได้ทุกที่ ทั้งป่าชายฝั่งทุ่งหญ้าทะเลทรายพื้นที่ชุ่มน้ำ รวมถึงสวนและบ้านเรือน ตอนกลางวันพวกมันมักหลบซ่อนอยู่ใต้ก้อนหินท่อนไม้หรือใบไม้ และออกล่าในตอนกลางคืนบางชนิด ขุดรูและบุด้วยใยไหมเพื่อใช้เป็นที่พัก สถานการณ์อนุรักษ์ โล แมงมุมหมาป่าไม่ได้อยู่ในภาวะเสี่ยงสูญพันธุ์ แต่การทำลายที่อยู่อาศัย และการใช้สารเคมีกำจัดแมลง อาจส่งผลต่อประชากรของพวกมัน การอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมช่วยรักษาสมดุลของระบบนิเวศ เพราะแมงมุมหมาป่ามีบทบาทสำคัญในการควบคุมแมลงต้นอ่อน